ถ้าเล่นเวทตอนที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้าจะเป็นอะไรไหมนะครับใครอยากรู้กด save กดแชร์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถ้าเราตื่นมาแล้วเรา weight training เลยถามว่าทำได้ไหมทำได้เพราะว่าร่างกายเราครับสมมุติว่าเรากินมื้อสุดท้ายตอนประมาณแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งของเมื่อวานก่อนเรานอนร่างกายก็จะเก็บสะสมไกลโคเจนไว้ที่ตับไว้ที่กล้ามเนื้อไว้เป็นแรงในการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเราตื่นขึ้นมาเรามีแรงอยู่แล้วมีพลังงานในสำหรับในการ weight training อยู่แล้วสามารถทำได้แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบต้องการความเข้มข้นมากๆนะครับ concentrate มากๆนะ มันควรจะต้องหาอะไรกินก่อนอะมันอาจจะต้องหาอะไรกินก่อนอย่างผมเป็นต้นแบบผมรู้สึกไม่ชินรู้สึกหิวเวลาแบบตื่นมาต้องกินเลยมันจะไปออกกำลังกายหรือถามว่าได้ไหมได้นะแค่ cardio อะได้แต่ถ้าให้ไป weight เลยรู้สึกหิวผมก็เลยติดต้องหาอะไรกินก่อนแต่สำหรับคนที่แบบไม่ได้ติดฝึกตัวเองมาแบบนั้น train ตัวเองมาแบบนั้นว่าตื่นมาปุ๊บออกกำลังกายทั้ง weight ทั้ง cardio จบกินข้าวแล้วออกไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยทำได้ไหมทำได้นะครับไม่ได้มีผลแตกต่างกันเยอะขนาดนั้นไม่ได้มีผลแตกต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับผมขอย้ำ แบบมันไม่ใช่ว่าแบบต้องกินข้าวก่อนนะแล้วถึงไป weight มันถึงจะแบบสร้างกล้ามเนื้อใช้ไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ใช่นะครับกลับกันนะครับกลับกันถ้าสมมุติว่าเราตื่นมาเรา weight เลยมันจะใช้ไกลโคเจนจนหมดแล้วมีสิทธิ์ใช้พลังงานสำรองในรูปแบบของไขมันเวลาเรา weight เสร็จแล้วเรา cardio เลยอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์จะใช้พลังงานตรงนั้นได้มากกว่าคนที่กินข้าวไปก่อนเพราะอย่าลืมร่างกายใช้พลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปเป็นหลักก่อนเสมอนะครับก็อยากจะฝากไว้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสใครสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นใครสะดวกแบบตื่นมาเล่นเลยเล่นใครสะดวกแบบตื่นมาแล้วเล่นไม่ได้อะพี่ผมต้องกินก่อนอย่างผมเป็นต้นเนี่ยก็กินก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทำไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับและใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private อยู่นะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยนะโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงนะครับสอนหมดนะครับไม่ต้องอดข้าวไม่ต้องแบบไข่ต้มไก่ต้มทุกมื้อไม่มีนะครับกินข้าวนอกบ้านได้ทำกินเองที่บ้านได้ส่วนที่2โปรแกรมออกกำลังกายครับออกกำลังกายแบบไหนดีที่บ้านที่ยิมที่คอนโดต้องทำยังไงดีนะครับส่วนที่3โปรแกรม cardio ครับ cardio ยังไง HIIT ต้องทำไหมโซน3โซน4โซน5ต้องไปไหมต้องไปกี่นาทีต้องทำยังไงบ้างสอนหมดในไลน์ส่วนตัวแบบ private 1 1 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับจะถึง 300,000 sub แล้วครับ